อาจารย์เลี้ยงลูกยังไงเชื่อฟังเมื่อก่อนไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ ถูกเลี้ยงมาในสังคมที่พ่อแม่ก็ดุก็ตีกลัวลูกก็เกลียดพ่อนะ แล้วก็ไปรักแม่ แม่ก็ดุเหมือนกัน ถ้าลูกผิด ก็จะกลายเป็นว่าลูกก็อยู่ระหว่างความกลัว ระหว่างกลัวแม่ แต่กลัวแม่น้อยกว่ากลัวพ่อ พ่อใช้อารมณ์อย่างเดียวเลย พ่อไม่มีเหตุผลเลย ไปเจอหนังฝรั่งเรื่องหนึ่งลูกของฝรั่งคนนั้นไปฆ่าคนตายมา ลูกหนีตำรวจกลับมาหาพ่อ เขานั่งแล้วก็ถามลูกว่าคิดอะไรถึงทำเรื่องนั้น แล้วได้บทเรียนอะไรจากการกระทำครั้งนี้บ้าง แล้วเขาก็นั่งเงียบแล้วก็ฟังลูกพูดลูกอธิบายครับ มาใช้วิธีนี้ในการอยู่กับลูกพอลูกทำอะไรที่เราไม่ถูกใจหรือไม่พอใจอาจารย์ก็จะถามว่าเหตุผลที่ทำเพราะอะไรเหรอ ก็ให้ลูกเขาเล่าให้ฟัง แล้วก็ถามว่าแล้วคิดว่าได้อะไรจากการทำครั้งนี้บ้าง นับจากนั้นนะครับ ครอบครัวของอาจารย์ก็มีความสุขมากขึ้น ลูกถึงให้ความไว้วางใจ ทุกเช้าเราจะกอดและหอมและให้พรลูกทุกวัน ก็มีคำถามว่า แล้วถ้าลูกโตแล้วเป็นสาวแล้ว เราเป็นพ่อเป็นแม่ครับ เราไม่มีคิดอะไรที่ไม่ดีกับลูกอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดกังวลใจ แทนที่จะกอดเราก็ไปโอบไหล่ตบไหล่เขารักนะลูกนะอ่าขอให้ลูกเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย อย่างนี้ก็ได้ครับ นี่คือวิธีการเลี้ยงลูกของบ้านเราครับ เราพบกันในคลิปหน้านะครับ